กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่แปดสิบวันที่ยี่สิบตอนที่สาม บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะภาลนังวนิตานะจะเสวนาปูชาจะปูชนีเอตัมมะพุทธมัง ภาปิรูปะเทสวะโสจะปุเพจะกตมะอนะอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมะพุทธมังบาหุสัจจะ ติปัจจวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะภาวาจาเอตัมมะพุทธมัง มาตาปิตุปุปทนังตถาสะสังฆโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจายา จะนันจะสังฆโห อานันวัชนิกัมมนิเอตัมมุตตมัง อรติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอัปป มโถจะธัม เมสุเอตัมมุตตมัง จารโวจะนิวโตจะสันตุติจะกตัญญากาลนะธัมมัสสะหนังเอตัมมุต มะมุตตมัง อันติจะโสวะจะสตา สัมมนามันทัสสะ กาลเนธัมมัสสะกัญจาเอตัมมุตตมังธัมโมจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจนะทัสสนังนิพพานะสัจจริยาจะเอตัมมุตตมัง พุทธัสสะโก โลกธรรมเมหิ จิตยังย ยสนะกัมปติ อโศกังวิรยังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสนิกัตตบานะสัพพ ทมะปะละชิตาสัพพทะโสตถิงคัจฉันติสัจเจสังมะอะละ มุตตมติ สิบสองบทสวดสรณปริตยังกันจีวิจะตังอิทวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมัง อันตทิคตาคะเน นะอิทัมปิพุท เทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยังวิรขังอัตตมัตตทิตัง ยชัญญะคาสักยมุนีสมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะสมัตติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสสโขปะริวินัญญีสุจิตสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาตาสตะ ปะสัตตถาสตันสตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปปลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ เยสุปะยุตตามมนัสสาทเพนะนิกามิ โนโคตมะสาสะนัปปหิเตปฏิปตาอมาทัง วิไกหะรัตถามุทานิพุติง พุช มานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ขีณกุลานังระวังนันติสัพพวัง วิรันตจิตายะ ติเกภวสมิงเตชีนะวิยาอวิรุณหิชังคานิพพันติทีลายถายัมปฏิโภอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดบรรทัด อัตตาหเว ทิตังเสยโยยายาจายังอิตาลายะปาอัตทัตตะสะโพสสะนิจาสัตตะ ลิโลเนวะเทโว ทะ คันทโพนะมาโลสหพมุนาจิตังอปะ หิตังกะอิลาตถารูปัสสะ ชันทุโน สิบสี่บทสวดเกณฑ์สุ ภาสิตามิทังเตนะภะ คะวตาชาตนะปัสสตาอนะหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุเมมาอนุสเวนะมาปะระมะ ปลายมาอติกิรยถามาอิ ปิ กะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะหเหนะ มาอัปกาลปริวิตเกนะมาริยาอคติยามา อัปโลปตายมาสมโนโนคะ ลุยถาตุเมเห อัตนาวะยาเนยวะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาวัชชาอิเมธัมมาสวิทุกขริตาอิเมธัมมาสมันตาสมิตา นาอธิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหวยะเหยถายถาตุมเหอัฏฐนาวะเยเนวะติอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวัชชาอิเมธัมมาวิโยปตาอิเมธัมมาสมันตาสปาตินาหิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหอุปาสัมปชะวิหาเรยถาติ สิบห้าบทสวด อุปเนยสุตุปานิยติชีวิตมัปปยุง จรูปานิสสานะสติตานาเอตัมพยังมรณาปิปามโนภยาเนกาลิ อาทสุขาวหานิ อุปานิยทิ วิตามัปปยังชลูปานิสสานะสติตนาเอตัมพยังมรเน เอกมโรโรกวิสะวยาเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวายะอุทะเจตสาตังสัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยัง ชีวมโนกปาโลติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะสุขติคันจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอธิทิวิติทุเขอสามโขวิสุทธิยาสัมเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพติทุเขอสามโขวิสุทธิยาสัมเพธัมมานัตตติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพติทุเขอสามโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัจจนคาดก อาปันนะกัฏฐานเมเกทุติยังอทุง ทักขิตาเอตสัญญายะเมทวีตังนันหิยะอปันนะกะ ปาภูเวสารนังยันติปัปปทานิวนานิจะรามลุกะเชยานินัมมุตตาพยาสติตาเนตังโขสรนังเยมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณ มาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโย ชาพุทธจาธรรมจาสังฆจาธานังโตจรายิอัจจนิสัพพะยิวิจติทุกขังทุกขาสมุตตังทุกขัสสะจติมัง อริยาจะขันตยังทุกุ ปัสสามะกาทินังเอตังโขสารนังอิมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณ มาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบห้าพุทธคาถาอติตังนาวะเกหะเมยะนิพพานัเกยนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงที่ล่วงไปแล้วไม่ควรคำนึงที่มาไม่ถึงยะถาติตัม กายนตะอปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นนั้นละไปแล้วสิ่งนั้นยังมาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจายโยธัมมังทัตตาคตาวิปัสสติอสังอิลังอสังอุตังตังวิถามานุภะโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่มาไม่กันกายนั้นนั้นรู้นั้นนั้นเยื่อกับบุคคลเกิด อันเยวะกิจมาตัมบังโกยถามรณังสุเวลำเพียรแต่วันนี้แหละคาราลุกันซึ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเดนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับพระราชวิสัยนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโถระตติตังเตตังเวภเทกลันโตติสันโตอาจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านวันคืนนั่นแหละผู้เป็นดีเจริญด้วยการนี้แหละ แปดบทสวดในคาถา ชราธัมโมมหิชราอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาล่วงความแก่ไปไม่ได้ พระราหิธัมโมหิพระนาติอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาล่วงความไม่ได้พระละนาธัมโมมหิมนะอนาติโตเรามีความตายล่วงความตายไม่ได้สัพเพหิเปหิเปหิอนาหินโรนิพพานโวเราจะเว้น ละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง กัมมันกะโมหิกัมมะโยกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะกะทิโนเรามีกรรมของตนกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเกิดมีกรรมเป็นตายมีกรรมเป็นอาศัยยังกัมมันกาลิกัมมิกาลิยังวาบะคังวาตถาโถภาวิตมินังอันใดเป็นรูปบาปหรือไม่ได้ของ กรรมนั้นสืบไปเอวังอาเมหิอภินันตเทตวังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าสวดในคาถาทุกขังปตายทุกขาวยปตายโสกปตาตนิโสกาโหตุสพเพปิปานุเอตวายมหิตมะกะนังสพเพรุณาตุสัพพะตุติยาริรังนันตุสัตยาติรังรัตตุสัพพทาภะติยาโหตุอันตุเทวตาสัพเพพุทธาวะปตาเจรังเจยังมันนังสเตเจนะอัคคะนันติปุโส ยี่สิบบทสวดทั้งคาถาแปลยาเลราวิรังมันตะเลตูเปกะเลโพธิตริงกริงตาธรรมเรนะพระพุทธตาโหหิมันตุเลเนตามจานิกา อารามิกานิอาสุกาเกรานิตาวิตาสามตาทุกขามันตุเตเตยาวิตาสุตวาตะเลอันตานิอากาศโทระริไรสัพเพปิทุกตาโลตะยังสุริรังตตังธัมโมธัมมตราตุกุลาสังโฆสุตวาสยาริตาจารังสุเอระหิโนวุฒิปัญญาพระธรรมเมอริปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบาทนิคาถาแปล ปุญญาติธานิกัสสายานาญานิกตานิเมเจนิโนโหตุสัพพสังกา ขอสัตว์ทั้งหลายที่สุดโยดาในพระเจ้าได้แบบนั้นนางทั้งหลายก็เจ้าทำไปแล้วเยปิตาคุณามันตามิหังมาตาหิโตหิตาหิตายาวิโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณเวทนาได้เป็นต้นในผล และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติรันติโลกตมิงสุยุมาจตุกิกาเป็นเยโลสัตตาตาเว อะไรมีเวรกันทั้งหนึ่งในโลกกันสามหนึ่งสี่กันห้ากันหนึ่งอันสี่ทั้งเทวะระเยยาเยยังวนิยายะ อนุโมทันตุเตสังเยจิจังนันติเทวะเรตังนังสุงสัตว์เราใดท่านนุแล้วขอสัตว์เราได้ตรงว่ามือเถิดเพราะสัตว์ใดไม่ย่อมเกิดเป็นบุญนี้ขอเทพทั้งหลายยิ่งจะสนองนั้น มยาชินามุนิยังอนุโมทนาสเพตตาสาโหตุเวสุโตเวตังเวปโตเตสายสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายพระเจ้าและอตนุโมทนา เกิดจึงเสมดีกับสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยด้วยสัจจะการว่าเพียรและนิสงส์อะไร เหล่านี้ของพระเจ้า บอกว่าเจ้าหนุนทำหมดที่เราได้ทั้งหลาย นะทั้งเหล่านี้ไม่รอแล้วผลสุดท้าย คน คือวินาศโดยเรื่องเราเรานี้ได้ต่อทั้งหลายทำให้ขึ้นมาและตัดขึ้นสร้างและเปลี่ยนวิวาทผลิต ต่างๆและจงสำเร็จทุกประการเถิดสาธุ